ว้าวเอสปยายิกเนส ว้าวเอสปยายิกเยสยนะกายาอิรุสุยนะกายาอิริยสุยนะกา นาเอสปยายิกเยสุยนะกา ดูครับโชว์เทพเออ ไอ้ลูกนั้นคือระเบิด เอสปยา มันก็เหมือน เป็นเป็นตามะแหละก็ดูดีหมัดแดงเหมือนกัน แต่คือผมต้อง เกมนี้มันต้องแย่งชิงของกันอะไรก็ไม่รู้ ต่อสู้เพื่อทำให้ศัตรูตก แต่มันตบผมไม่ได้ แย่งชิงของ นี่ท่าแรงเหรอ หรือท่าอะไรจำไม่ได้ เอ้ย อ๋อถ้ากดค้างไว้แล้วปล่อยก็จะเป็นแบบ ต่อยแรงมั้ง ไม่รู้ดีหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
มันก็เหมือนท่าโฟโล่ของ
เหม็นคาวมากเลยโอเน็ต
ซันนาแมนนั้นแหละแต่แต่
กินเค้ก
อันก็จะเปลี่ยน
เค้กช็อกโกแลตอ่ะ
คือแรงโจมตีมันจะน้อยกว่าครับ เอ้ยก็เหมือนกับเซนตามะเลย
กินข้าวหรือยัง
เอ้ย มันก็เอ้ยเอวโอ้โห
ไปถามยายได้กินข้าวหรือยัง
อืมโอ้โอ้อ๋อถ้าถ้ากดค้างไว้จะเป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้า เอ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 ซูเปอร์ซูเปอร์ยานี่นะซี ผมไม่แพ้เพราะผมคือเซนตาหมอย ว่าแต่เฮลทำไมมันกดตรงนี้ไม่ได้เซนตาโมครับเซนตาโม ผมเป็นคนโม้ครับผมไม่ใช่คนปกติ อืมคนโม้คนขี้โม้เซนตาโม อืมเอสบี โอ้ยเอาเอาเอา
หนูแค่ถามเองว่า
อืมเจอหมัดเอาอะไรอย่างงี้
อาบน้ำไปโอเน็ต
ทีเดียวแตกทั้งหมดเอ้ยเอวเอวเอว
มึงเหม็นคาวมากเลยอ่ะ
ใช่ทำให้ตัวมันเหม็นคาว
ได้เหรอคะ
เอ้าอู้อู้อู้ตายเพราะระเบิดตัวเองไม่ได้นะไม่ได้นะอู้ไม่ตาย อืม เอสุปยานี่นะซุยกยาลากานี่นะซุยนะกายาอุ้ย ไม่ตายด้วยนะ นี่นะซุยกยาลากานี่นะซุย นะ อ่าเอสุปยา สุยนะกายา สุยนะกายา สุกยากา เอสุปยาอันนี้คือมันจะต่อยแรงขึ้นใช่ไหม เอว สุปยาอุ้ยไม่ใช่หลายครั้งนะ ชีวิต ต้องมีเพิ่ม แต่ไม่มีเพิ่มต้องชีวิต โอ้ได้กินอาหารด้วยโอ้ยได้กินอาหารเป็นชั่วโมงนะ เทพมากเลย โอ้ยเอลโอโอ ต่อไปด่านอวกาศเหรอง่ายเลยตกถ้าตกลงไปก็จะตายบนโลกเหรอ หรืออะไร หรือห้ามตกตรงนี้ หรือสู้กันแบบให้ตาย สู้กันแบบให้ตายเหรอ อันนี้ยากเลย แต่ถ้าต่อยออกไปข้างนอกก็ง่าย โอ้โอ้โอ้อ๋อ ก็คือต้องไปต่อยตรงประตู ออกไป นานาซีกยากู ยานาซีกยากูยานาซายาโก อืมเอสุปยา เอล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  ไม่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  สุปยา สุยานาคา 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 เอสุปยา สุยากยา สุยานาคา สุยกินอาหาร ฉันต้องใช้มันในการประทังชีวิต เอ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้อุ้ย ชีวิตไม่เหลือแล้วครับ เออเออเออ อืม what is super ya อินาสุกยานาโก เอกยสุยนากาโร อิสุกยาโก มันเอามา ไปเติมเลือดก่อนดิ เออเออ เอสุปยา อันนี้เมื่อกี้ใช่กลางอาณาเขตปะ เหมือนเลย กลางอาณาเขตของโกโจ้อะ ไม่กล้าไปเฟี้ยวอืม แต่มาเจอ เอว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  ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับกับหมัด ปกติของไซตามะ ถ้าคนไม่อยากโดนมันต่อยก็ต้องกดไลค์กด subscribe เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกไปแล้วใจเองก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ปั๊บ